สวัสดีครับ
รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมเดียวกันอะ
กินข้าวกันในครอบครัวนั่นแหละนะครับ
แบบมันใหญ่และแบบมันยาวมาก
เราอยู่เอกมัยทองหล่อแล้วพามาร้านโอมากาเสะนี่เป็น
ใช่
chef's table เป็นแบบยาวๆอะไรเงี้ยรองรับคนได้ประมาณแบบเกือบ20 คนนะครับชนมือหน่อยครับโอ้โหคอนเซปต์ของหลังนี้เป็นยังไงลูก
ใช่
เป็นมินิมอลค่ะ
เป็นมินิมอลจริงๆความยากของบ้านหลังนี้มันอยู่ที่อะไรนะต่าง gen ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามีปัญหาต่าง gen ต่างสไตล์คุยกันไม่ลงตัวลองปรึกษานักออกแบบได้นะครับ สวัสดีครับ
กำลังเห็นอยู่นี้เนี่ยไม่ใช่บ้านทรายทอง
เฮ้ย
ผมอยากจะบอกเลยว่า
นี่คือสถานเนี่ย
ผมเนี่ยไม่ใช่ชายกลางส่วนฟางเนี่ยไอ้ชายน้อย
อะไรวะเนี่ย เราพามาดูบ้านใหญ่หลังโตคฤหาสน์หรูเหรอ
บ้านใหญ่หลังโตใช่จริงๆอ่ะบ้านวันนี้ที่เราจะมาส่งมอบเนี่ยไม่ใช่บ้านหลังนี้แม้
อ้าว
แฟน TheRoomMaker บอกเฮ้ยทำไม
ก็ธรรมดา
ทำบ้านวินเทจขนาดนี้
ไปบูลลี่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเขาน่าจะดูคลิปนี้นะพี่
อ๋อ บูลลี่ไปเขาจะได้แบบ
อ๋อโอเคเขาจะได้ renovate เหรอเฮ้ยโอเค
renovate renovate อันนี้คือบ้านหลังเดิมที่แกอยู่นะครับแล้วพอวันหนึ่งลูกโตออกไปมีครอบครัวต่างๆนาเวลากลับมาไม่มีพื้นที่สำหรับจอยกัน
อ่ะ แน่นอนรวมญาติกันทีหนึ่งปีหนึ่งมีสักครั้งสองครั้งมั้งปีใหม่สงกรานต์อะ
เรื่องจริงในสถานที่เด็กเดี๋ยวนี้เวลากลับมาบ้านถ่ายรูปโชว์เพื่อนไม่ได้ไงพ่อแม่ก็ไม่มีจุดที่ดึงดูดให้ลูกกลับมาบ้านได้เขาจึง
ไม่ได้ รวมตัวยาก
ตัดสินใจ
ครั้งสำคัญ
ทำเรือนขึ้นมาหลังนึง
เฮ้ยพาไปดูได้ไหม
สำหรับต้องไปดูดิไม่งั้นจบอย่างนี้ได้ไง
ไป <laughs>
ทำเรือนขึ้นมา
นี่ ผมว่าเรือเนี่ยมีความน่าสนใจมาก
ครับพื้นที่อาจจะบ้าเหรอทางนู้น
<laughs> ตรงนู้นนี่
เขาตัดสินใจเอาพื้นที่ที่เหลืออยู่ซึ่งแต่เดิมเป็นสวนทุเรียนนนท์
ครับ ไม่ใช่
ขายลูกหนึ่งเป็นหมื่น
เป็นโซนแม่บ้านเปล่า
ตัดทิ้ง เป็นโซนสวนธรรมดา
อธิบายอย่างนี้ก่อนตรงนี้เดิมทีมันเป็นพื้นที่เป็นสวนปกติโล่งๆเดิมทีตรงนี้จะเป็นห้องแม่บ้านเพราะว่าเรือนรับรองเรือนหลังใหญ่มีห้องแม่บ้านแยกอยู่ตรงนี้
ใช่ ถูกต้อง เนรมิตฝั่งนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นที่สำหรับให้ญาติมาอยู่ด้วยกัน
วันใดวันหนึ่งเมื่อคุณต้องไปกินร้านอาหารอาจจะเป็นเหลาเป็นไฟไดนิ่งแล้วคุณ
เหลา
เรียกญาติมารวมกันสักประมาณ15คนบินค่ากับข้าวมาบินค่าเครื่องดื่มมา 30,000
บ้านทรายทองระดับนี้30,000ขี้ผง
อ่ะ
แต่ประเด็นคือมันไม่สุดไง
อ๋อ
มันจะเมาแบบต้องขับรถกลับบ้าน
ไป อ๋อไม่ไหว
อันนี้เลื้อยในสนามเลย เช้ามานอนอยู่ศาลพระภูมิคนหนึ่งนอนอยู่ประตูรั้วคนหนึ่ง
ก่อนจะเลื้อยไปกว่านี้นั่งพักตรงนี้ก่อนต้องบอกว่าไอเดียของบ้านวันนี้นะครับก็คือว่าถ้าเราอยากจะปรับปรุงบ้านนะครับให้มีพื้นที่สำหรับประกอบอาหาร
ครับ ครับ ถูกต้อง
ปาร์ตี้สังสรรค์ entertain แบบจัดเต็มครอบครัวใหญ่
ได้คอนเทนต์ทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสร้างใหม่
โอเค
และเรือนเดี่ยวชั้นเดียวรีโนเวท
เฮ้ยจะปะจะเฮ้ย
นะครับ จะเป็นยังไงนั้นผมไปก่อน
เพราะว่า
ผมร้อนมาก
<laughs> เดี๋ยวไปดู
แม่งถ่ายกันตอนเที่ยงเลยไอ้ก๊อฟมึงไม่ถ่ายเย็นๆวะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนว่าดีไซเนอร์ที่คุมงานนี้นะครับเดี๋ยวหันมาเจอกับน้องแป้งครับเดี๋ยวเนี่ยน้องแป้งถ่ายคอนเทนต์อยู่
ฮะ นี่ครับผม
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อในบ้าน
เดี๋ยว แป้งกับฟางจะพาไปดูแต่ต้องรีบเข้าห้องแอร์ก่อนเพราะตอนนี้แป้งจะกระไรเปียกมาก
ครับ มาครับพามาสู่ภายในตัวบ้านนะครับเมื่อกี้เราเห็นภาพรวมของว่าเอ้ยแต่ละโซนเป็นอะไรไปแล้ว
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ทำไมพามาโซนนี้ก่อนจริงๆโซนนี้ไม่ใช่ key highlight ด้วยซ้ำตอนเวลาถ่ายรูปออกไป
จริงๆอ่ะที่มาที่ไปมันคืออันนี้เลยพี่ฟางจะบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้มาบ้านหลังนี้ยังไง
คืนนี้หรอ ขอหยามเกียรติหน่อยเดี๋ยวจะหาว่านี่มันคือฟังก์ชันมันคืออะไร
มันแข็งแรง
ใช่นะครับเพราะว่าถ้าคุณอยากจะทำครัวไทยครัวไทยคือครัวปูนอ่ะเราจะได้เข้าใจตรงกันว่า
เออ อ่า ใช่ ครัวที่สามารถทำอะไรหนักๆได้
ใช่จริงๆอยากจะให้น้าแจงเนี่ยอยากจะมาอยู่
ยั่วๆนะแจงว่าแบบเฮ้ยถ้ามาอยู่บ้านกับฉันน่ะจะมีครัวใหญ่ๆทำนะ
<laughs> ยั่วยั่ว
เรารีบ
แล้วก็ลักษณะของครัวจะเป็นรูปตัวอะไรรูปตัว L มาเลยวับไฮไลท์มันก็จะอยู่ที่ตรง
ตัวเอา
island
ค่ะเออ
เป็นไง island
island อันนี้เราก็จริงๆเป็น island ที่แบบอเนกประสงค์เนาะจะยืนกินจะมาทำตำน้ำพริกอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ข้างล่างเราก็เหมือน
ครับ
provide ชั้นไว้ให้เก็บของ
อ๋อก็สอดขาชิดได้แล้วก็ข้างบนนี้ก็คือเป็น top หินเหมือนกันก็คือสามารถประกอบอาหารหนักได้เหมือนเดิมเลยนะครับนี่แล้วก็นี่วันนี้คือเรามาในช่วงกลางวัน
พร้อมหินค่ะ ถูกต้อง น่ารักมากก็นะแจงนี่แหละ
ซึ่ง น้าแจงนี่ดูทำ
ทำขนม
ขนมไทยมาให้ซึ่งบอกว่าขนมไทยไม่ใช่ทำง่ายนะ
ใช
มัน่ยากมากเลยนะครับครัวเนี่ยจริงจังก็ไม่ต้องอธิบายอะไรครัวอะไรเยอะแต่ความสวยหน่อยไหมเหมือนกับภาพรวมในห้องนี้มันจะกึ่งกึ่ง
ใช่ ค่ะ
loft หน่อยไหม
อันนี้เป็นสไตล์ loft เลยครัวปูนเปลือยที่ทุกคนแบบใฝ่ฝันแป้งว่าจริงๆอ่ะมันคือครัวปูนที่มันไม่ได้ดิบจนเกินไป
ครับ โซนประกอบอาหารก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นเตาแก๊สหัวแก๊ส2หัวนะครับแล้วก็มีฮูดดูดควันนะครับแล้วก็ตรงนี้เก๋มากชั้นวางของทำยังไงให้มันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันว่ะ
ค่ะ อืม ครับผม อยากจะให้เส้นสายมันลากต่อกันไงพี่ฟังเราก็เลยแบบยึดตัวนี้ก่อนเพราะว่า
โอเคซื้อตัวนี้มาก่อนง่ายๆมีสเปคตัวนี้ก่อน
ใช่ เรา plan ไว้แล้วอะว่าจะมีชั้นแบบนี้แต่ว่าเอ้ยเราอยากได้เส้นที่แบบมินิมอลสุดๆก็เลยโอเคมันควรที่จะเป็นเส้นเดียวกันก็เลยลากชั้นให้เป็นแบบต่อกันกับตัวนี้ค่ะ
โอเค โอเค ในครัวน่าจะประมาณนี้สังเกตเห็นว่าถ้าภาพกว้างเนี่ยแสงธรรมชาติเข้าถึงได้เต็มที่มีสไตล์
ใช่
loft ที่แบบอาจจะเท่หน่อยแต่มันดูโปร่งเนาะมันยังดูแบบ
อืม
loft มินิมอลอะลงตัวดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโซนที่เราจะพาออกไปดูในโซนต่อๆไปอะมันคือโซนนั่งทานข้าวแล้วนะครับมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงนี่ถ้าคุณอยากจะได้ครัวประกอบอาหารนะครับน้าแจงก็จะเป็นอะไร
ชื่อ ขอปิด
cover เป็นเจ๊ไฝ
เจ๊ไฝเลย
ข้างใน
ผัดแบบสับ
เราก็จะต้องมีการกั้นกลิ่นกั้นเสียงนะครับออกไปสู่ในบริเวณพักผ่อนด้วย
ค่ะ ใช่ เอาจริงๆให้รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมเดียวกันอะ
ก็เป็นเหมือนการกินข้าวกันในครอบครัวนั่นแหละนะครับแล้วก็อันนี้ดันเป็นครอบครัวใหญ่หน่อยพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่แห่งความสุขเนาะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะติดเหลืองหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเอากันตรงๆไปเลยเพราะว่าอันเนี้ยคือถ้าคุณประสบความสำเร็จในชีวิต สุดท้ายเงินที่คุณหามาเชื่อเถอะว่าทุกคนอยากกลับเข้ามาดึงสมาชิกในครอบครัวกันมาแล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะครับฉะนั้นการกินดื่มหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเนาะฉะนั้นโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ดีไซน์มาเพื่อทำเป็นอะไรครับ
ตรงนี้เป็น island
ครับผม
ก็คือเอาเป็นแบบลักษณะของบาร์ไวน์
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบยืน enjoy กันได้นั่งนิดๆหน่อยๆได้แล้วก็ด้านหลังเราก็จะเป็นเหมือนกับว่าชั้นวางเครื่องดื่มโอกาสพิเศษจริงๆคือมี
ใช่
spare ไว้แล้วก็โอกาสพิเศษจริงๆก็จะตัวพิเศษจัดกันมาหน่อยนะครับพลิกกลับเข้ามาอีกด้านนะครับจะเจอกับมุมไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับนี่
นี่ นี่ นั่งกินข้าว
ตอนแรกคือถ้าคลิปนี้ปิดเสียงนะนึกว่าพามาร้านโอมากาเสะ
มันแบบมันใหญ่แล้วแบบมันยาวมาก
เราอยู่เอกมัยทองหล่อแล้วพามาร้านโอมากาเสะนี่เป็น
ใช่
chef's table เป็นแบบยาวๆอะไรเงี้ยรองรับคนได้ประมาณแบบเกือบ20 คน
ใช
นะค่รับแล้วที่มันต้องเป็นสไตล์การตกแต่งอะไรแบบนู้นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อ
อืม
ตรงพื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันคือ renovate
ใช่พื้นที่ตรงนี้คือเนื่องด้วยว่าตรงมุมเก่าที่เมื่อกี้เรายืนที่ครัวใช่ปะคะมันเป็นห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำแม่บ้านอะแล้วตรงเนี้ยที่เรายืนอะมันคือห้องนอนแม่บ้านคือตอนนี้คุณแม่ไม่ได้มีแม่บ้านแล้ว
ครับ โอเค ครับ
แล้วก็อยากจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นที่ที่แบบเอาลูกๆมากินข้าวเราก็เลยมีการทุบค่ะทุบออกหมดเลยแล้วก็เหลือแค่จริงๆเรียกได้ว่าเสาก็ไม่เหลือนะก็ขยับเยอะหมดเลยแล้วก็มีการลงเข็มเพิ่มด้วยแล้วก็เปลี่ยนโซนนี้ค่ะเป็นโซนทานข้าวทั้งหมดเลยแล้วมีห้องน้ำด้วยเพิ่มอีก2ห้อง
ก็จะเป็นการอิงจากสเปซเดิมพอสมควรนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่มันมีการแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงไปอย่างเห็นภาพชัดเจนเลยคือโซนเพดานเนาะเพราะว่าเพดานมันจะดูแบบสูงโปร่งขึ้นไปอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็มีการแก้เก็บงานกันพอสมควร
อืม ทีนี้ก็เลยแบบเฮ้คุณแม่ก็เหมือนอยากจะได้บ้านแบบเหมือนที่มันมีเป็นคานไม้ wrap อยู่บนฝ้าอะไรอย่างเงี้ยแกก็มีการส่ง
ครับ
reference มาให้เอ้ยงั้นก็ wrap คานเหล็กกันเลยไหมแล้วก็แบบเหมือนกรุฝ้าให้เป็นแบบเรื่องราวเดียวกันไปเลยแล้วก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะครับด้านนี้นะครับเห็นลายไม้ใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้วัสดุเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นลามิเนต
ปรึกษาดีไซเนอร์ได้มีลายไม้ให้เลือกหลายร้อยลายด้านล่างลักษณะเป็น
ใช่ ใช่
border นะครับก็จะเพิ่ม detail หน่อยเพิ่มเติมบรรยากาศไอเดียให้บ้านนะครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเพิ่ม detail
ใช่
ให้งานด้วย
ไหลกันเข้ามาโต๊ะนี้พิมพ์คอมเมนต์ไว้เผื่อผมไปถามเจ้าของบ้านเพราะว่าเป็นโต๊ะแบบสั่งทำ
เดี๋ยวไปตามหาให้ว่าใช้ร้านไหน
แต่รู้มาว่าวาบวาบเนี่ยก็คือเป็นเหมือนจตุจักรสามารถไปสั่งได้ว่าต้องการโต๊ะไม้ยาวขนาดนี้นั่งกี่คน
ค่ะ อืม custom ตามใจได
เพราะมัน้จะเป็น custom เพราะว่าเราต้องวัดพื้นที่อะไรไปก่อนแล้วเราจะเอาโต๊ะอะไรแบบไหนคราวนี้ต่อมาเราก็จะเห็นกับความแตกต่างของหน้าต่างแล้วก็ตัวประตูอธิบายดีไซน์นิดหนึ่งว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ อันนี้จริงๆจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนมีสองโทนสี
ครับ
คืออย่างฝั่งครัวเองอ่ะเนื่องด้วยเป็นครัวปูนเนาะเราก็อยากให้รู้สึกว่าเป็นครัวปูนมีปูนมีแบบเฟรมสีดำเท่ๆที่เข้ากัน
อืม อืม เท่ๆอ๋อ
เพราะฉะนั้นอ่ะการ blend มาแล้วแบบคุณแม่อยากจะได้แบบบานจีบแบบเนี้ย
ครับ
ที่มันเป็นลักษณะไม้เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้น combine ไหมเราก็เลยดู
อืม
combination ว่าโอเคงั้นโซนด้านหลังที่ต่อเชื่อมกับครัวเนี่ยก็จะไหลไปทางโซนครัวเราก็เลยเป็นเฟรมสีดำอลูด้านหน้าเนี่ยที่คุณแม่อยากจะโชว์เพื่อนอันนี้ก็คือใช้เป็นอลูลายไม้ได้เพราะจริงๆอลูลายไม้ราคาค่อนข้างสูง
อืม ครับคนรักบ้านจริงๆอ่ะจะคอมเมนต์เชิงลึกและจะถามว่าเฮ้ยมันต้องเปิดแอร์ตลอดหรือเปล่ามันมีม่านไหมผมพูดตรงนี้ไปทีเดียวเลยคือจริงๆมีมุ้งจีบนะครับตรงนี้นะก็มีทุกจุดของหน้าต่างนะครับก็มีไปทุกจุดเลยมาต่อมาที่จะพามาดูก็คือทีวีครับผม
ค่ะ ครับ จะต้องมีจอ
ร้อง
เปิดดูหนังไม่เปิดดูหนังทำอะไรพี่ฟัง
นะครับ คาราโอเกะแล้ว
ใช่มันต้องมีการร้องเพลงสังสรรค์กันนิดนึง
ใช่นะครับมุมนี้ไปเลยเป็น center ของตัวโต๊ะด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเราที่อยู่ตรงนี้นี่เดี๋ยวให้ตากล้องเอาเห็นดูนี่ก็คือด้านเราสลับกันแป้งไปด้านนู้น
ใช่ ค่ะ
ด้านนี้ นะครับผู้ชาย
โอเค
drink เยอะกินเยอะแล้วเข้าห้องน้ำบ่อยแน่นอนอ่ะผู้ชายแยกกันกับผู้หญิง
อ่า ใช่ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบโซนผู้หญิงค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะพี่ฟังไม่ได้แยกแบบชายหญิงแล้วจบนะ
ใช่ใช่ คนกึ่ม20 คน
แล้วคนที่ไม่ได้เข้าห้องน้ำ
อ่ะ
หรือจะอ้วกมันมีที่อื่น
เขาอ้วกเลยเหรอ
<laughs> มันมีที่อื่นไหม
คุณเอามาตรฐานตัวเองมาอีกแล้วเนี่ย
อ่าง มันมีอ่างแล้วก็คือพอไว้อ่างไว้ให้ที่อยู่ข้างนอกจะได้เหมือนแยกโซน
ใช้งานร่วมกันได้
ด้วยว่า สามารถล้างมือแยกได้หรือว่าคนเข้าห้องน้ำก็คือเข้าไปเข้าข้างใน
ว้าบนี่นะ
คือ ว้า
นี่สูตรสำเร็จบ้านสไตล์นี้แล้วปิดม่านโชว์นิดนึงเดี๋ยว
มุงจีบมุงจีบ
มาบูลลี่แล้วว่าแบบโอ๊ยทำดีไซน์ประตูซะใหญ่เลย ยุงอะไรจะยังไงเขาก็มีมุ้งนะครับ
กลางวันเปิดได้
ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นมุมหัวใจของบ้านเนาะแล้วก็เวลาที่เรามา
ค่ะ
enjoy อะไรกันตรงนี้นะครับมันก็จะได้มีพื้นที่ใช้งานหนักร่วมกันอย่างเต็มประสิทธิภาพไม่ต้องเสียตังค์ออกไปถึงร้านอาหารภัตตาคารหรูๆแล้วเพราะว่าเชฟมือหนึ่งคือคนในบ้านของเราเองนั่นเองครับความที่เป็นสไตล์นะแจงอ่ะเขาน่ารักนะทำขนมทำน้ำทำอะไรมาเสิร์ฟตลอดเลยคนประมาณ
ใช่ ไม่ให้ขาด
10-15 คนอะไรแบบนี้ไปร้านอาหารก็ตกหลักเป็นหมื่นแล้วต่อมื้ออ่ะ
อืม แน่นอนมี20,000อยู่แล้วพี่ฟ้าง 20หัว
ใช่ นี่ไม่รวมเครื่องดื่มนะ
ใช่
ยังไม่รวมเครื่องดื่มอีกนะแต่อันเนี้ยเราก็เหมือนมีพื้นที่ของเราเองนะครับซึ่งแน่นอนการจะทำพื้นที่ให้มันมีความสุขอะไรต่างๆเนี่ย space
ถูกต้องค่ะ ก็ต้องมีเตาไหมเพราะว่ามันไม่สุก
<laughs>
โอเค
space มันต้องตอบโจทย์ด้วยนะครับซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญของคลิปนี้นะครับแต่ยังไม่จบไม่ใช่ว่าน้าแจงยอดกุ๊กยอดฝีมือของเราเข้ามาเหนื่อยๆล้างจานอะไรเสร็จเหนื่อยๆแล้วเราจะไล่น้าแจงไปครับกลับไปอยู่คอนโดที่เดิมครับ
อืม อ่า ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้ดิเราทำยังไง
จ้างเรา
<laughs> มันยังมี space ด้านหลังเราเหลืออยู่เดี๋ยวหันมาให้ดูหน่อยคือต้องบอกว่าเนี่ยมันก็มี space ที่อยู่เชื่อมกันโซนนี้ก็คืออาณาจักรของน้าแจง
ใช่ เรียกได้ว่าอันนั้นน่ะคือการทุบเติม renovate จากห้องแม่บ้านเนาะแต่อันนี้คือโซนจากที่ดินเปล่าเลยเดี๋ยวเอาไว้จริงๆเราน่าจะมี
ครับ
insert ตอนที่แบบยังเป็นพื้นหญ้าๆอยู่เดี๋ยวให้ดูกัน
นะครับแต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวพาไปดูข้างในจริงๆพี่ก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอ่ะเดี๋ยวพี่ไปคุยกับน้องเฟิร์นดีกว่านะครับ
ยังไง เปลี่ยนกลิ่นเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าน้องเฟิร์นก็จะเป็นผู้ร่วมในการออกแบบดีไซน์ควบคุม่บ้านหลังนี้ด้วย
ใช ใช่ค่ะจริงๆ key designer ของหลังนี้คือน้องเฟิร์นเลย
แต่ว่าพอดีน้องแป้งเขาถนัดในโซนกินดื่มมากกว่า
อ่าเน้นปาร์ตี้
โอเคขอบคุณเดี๋ยวฉันไปละเดี๋ยวฉันไปเจอกับน้องเฟิร์นในบ้านกันครับ
<laughs> เน้นสังสรรค์ โอเค ได้ครับผม
มา ว้าวโอ้โหสวยสดงดงามจริงๆนะครับหลังนี้
เพราะว่าเท่าที่ดูอันเนี้ยไม่มีพ็อปเราเลยนะ พ็อปลูกค้าอย่างเดียว
โอเค
ใช่
ไม่เอาเบื่อแป้งแล้วให้เฟิร์นพูดเดี๋ยวถามเฟิร์นดีกว่าคอนเซปต์ของหลังนี้เป็นยังไงลูก
เอาแหละ
เป็นมินิมอลค่ะ
เป็นมินิมอลอ๋อ่แล้วก็ฟังก์ชันของบ้านตรงเนี้ยเพราะนี้มันคือส่วนพักผ่อน
ใช ใช่ค่ะ
ของน้าแจงใช่ไหม
ใช่ค่ะนักแจงและลูกชายลูกชายค่ะ
น้าแจงอยู่กับใครลูก ลูกชายแล้วไอเดียในการแบ่งฟังก์ชันหนูทำยังไงบ้างครับ
พอเราเข้ามาตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น โซนนั่งเล่นที่จะกระจายออกไปโซนของทั้งสองคนก็คือด้านนี้จะเป็นห้องนอนของคุณแม่แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนของลูกชายค่ะเวลาเรานั่งเล่นตรงนี้แล้วก็ไหลๆไปทำครัวหรือว่านั่งทำครัวตรงนี้ก็สามารถดูทีวีตรงนี้ได้ค่ะ
พี่นึกภาพเหมือนคอนโด two bedroom ใช่ไหมมันจะมีเหมือนกับพื้นที่ใช้สอยตรงกลางก่อนอะมีอะไรบ้างหนูเจาะตามสบายเลยลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ โดยหลักๆเลยก็จะเป็นขาวแล้วก็ไม้จะออกไปทางแบบญี่ปุ่นหน่อยมูจิหน่อยก็คือไม้ที่เลือกเนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลออกเหลืองๆจะเป็นโทนแบบญี่ปุ่นหน่อยค่ะเป็นน้ำตาลซีดๆอะไรเงี้ยจะออกเป็นสแกนดิแต่ว่าหลังเนี่ยจะเป็นออกเหลือง
แต่เดี๋ยวพาดูส่วนโซน living ก่อนนะครับมีอะไรบ้างน้องเฟิร์นจัดมา
ครัวค่ะอันนี้เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
island ค่ะในโซน island เนี่ยก็จะมีบาร์ให้นั่งเชื่อมต่อกับโซนนั่งเล่นตรงนี้ได้ค่ะ
โอ้น่ารักจัง
แล้วภายใต้ island เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันต่างๆซ่อนอยู่ก็จะมีทั้งตู้เก็บของ ค่ะแล้วก็
โหนี่ก็เป็นครัว
ใช่ค่ะแล้วก็มีลิ้นชักเก็บช้อนต่างๆค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าบ้านหลังนี้ทำไมยังเป็นระเบียบสวยงามครัวเนี่ยก็จะมีข้าวของเครื่องใช้เนี่ยอัดแน่นอยู่ภายในหน้าบานปิดต่างๆนะครับแต่ต้องบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
โซนตรงนี้ครัวตรงนี้มันกลิ่นมันไม่ออกไปข้างนอกหรอมันทำอาหารหนักได้จริงจังไหมจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องทำอาหารหนักตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมีครัวจริงๆอยู่ข้างนอกเฮ้ยแต่มันได้อีกไอเดียคือถ้าคุณอยากจะคือบางทีไปตามร้านพวกครัวที่
อยู่ตรงนู้น
Roommaker ชอบทำคลิปอ่ะมันก็จะมีขนาดสำเร็จรูปมาระดับหนึ่งมันเหมือน built-in ไปสวยงามเลยอ่ะครัวนี้ก็จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับนี่เลยเนี่ยจะมีโซนที่แบบตามสไตล์ของพวกมินิมอลมูจิก็จะมีซุ้มโค้งนะครับเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นเล่าหน่อยว่า
ใช่ ใช่ ก็จะเป็นซุ้มไม้เพื่อที่จะไฮไลท์บ้านหลังนี้ค่ะจะเป็นโค้งๆมีหนึ่งแล้วก็มีสองโค้งนั้นค่ะ
อ๋อมีหลายโค้งหน่อยมีหลายโค้งหน่อยนะครับ
ใช่ ก็จะช่วยไฮไลท์โซนนี้ที่เป็น living แล้วก็ ครัวที่เป็นไฮไลท์หลักของบ้านเราค่ะ
เดี๋ยวนี้ให้น้องเฟิร์นเลือกอยากไปดูห้องลูกชายก่อนหรืออยากจะไปดูห้องน้าแจงก่อน
เอาห้องน้าแจงกันดีกว่า
ไปพาไปดูหน่อยครับห้องของน้าแจงครับห้องของแม่ครัวประจำครอบครัวใหญ่
ห้องนี้ก็คือค่อนข้างครบเลยนะคะก็คือ
ครับ
พอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโซนนั่งทำงานก็จะจัดมีหน้าต่างอยากได้แสงสว่างแล้วก็เปิดด้านนี้ก็มีหน้าต่างอีกเป็นบานใหญ่
ครับ
ค่ะพอถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเตียงนอนไปเตียงเนี่ยก็จะมีบิวตัวนี้ไว้วางทีวีได้ค่ะ
แสงสว่างเต็มๆเลย โอเคหัวเตียงเล่าหน่อยครับหัวเตียงเราใช้ยังไงบ้าง
หัวเตียงเนี่ยก็จะมีซ่อนไฟ
เฮ้ยมันพอดีนะเนี่ย
ด้านบนค่ะเวลาที่เราเข้ามานอนตอนกลางคืนเนี่ยบางทีเราจะนอนและไม่อยากเปิดไฟเยอะเราก็เปิดแค่ไฟตรงนี้
ครับ อ๋อเดี๋ยวมันแบบมันแยงตามันรู้สึกว่าเดี๋ยวแบบมันนอนหลับยาก
ใช่ ใช่ก็เปิดแค่ไฟดวงนี้พอค่ะ
ครับโซนนี้ครับนี่ก็ห้องของผู้หญิงแน่นอนนะครับโซนนี้
ใช่
นี่นะครับมีโซนแต่งหน้านะครับโซนแต่ง
ค่ะ เป็น dressing table ค่ะก็คือจะมีซ่อนไฟนี้ลิงก์มากับหัวเตียงเลย
ตัว
แล้วก็มีดีไซน์โค
ความ เส้น้โค้งเว้ายังมาอ่ยู่
งตางๆใช่ค่ะแล้วก็มีไฟไว้ส่องหน้าตรงนี้ค่ะแล้วก็ด้านข้างก็มีเชลฟ์ไว้เก็บกระเป๋าต่างๆน้ำหอมต่างๆค่ะ
กระเป๋าน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วในการใช้งานเดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำบ้างดีกว่า
ได้ค่ะ
นะครับโอ้ยห้องน้ำเฮ้ยเป็นห้องน้ำที่ใหญ่และใช้งานได้จริงเลยทีเดียวนะครับในห้องน้ำนะครับก็จะเห็นว่ามีการแบ่งโซนแยกเปียกแยกแห้งไว้ นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
material นะครับสไตล์มินิมอลก็ยังตามมา
ใช่ค่ะก็คือจะยังคงเป็นความขาวไม้อยู่ซึ่งในห้องนี้ก็จะเป็นกระเบื้องเนอะเพราะว่ามันเป็นห้องน้ำจะต้องทำความสะอาดง่ายนิดนึงและที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยที่มันดูเหมือนไม้เนี่ยมันไม่ใช่ไม้นะคะมันคือกระเบื้องค่ะที่เขาบั๊มลายมาให้เหมือนไม้จริงๆเลยผิวสัมผัสก็เหมือนด้วย
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็เลือกมาใช้ในบ้านหลังนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
รวมถึงโซนบริเวณนี้เลยนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณแปรงฟันนะครับนี่ก็คุมโทนกันมาได้เลยนะครับนี่มาเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันบ้างครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แยกจากอีกห้องนะครับตอนนี้เราจะพาไปสู่อาณาจักรของชายหนุ่มนี่ พาเข้ามาดู นี่ขออนุญาตลูกชายของคุณแจงไว้ด้วยนะครับ
ก็คือห้องนี้เนี่ยก็จะเป็น dark ๆขึ้นมาหน่อยไม้เนี่ยเราก็จะเพิ่มเลเวลความเข้มขึ้นมา step หนึ่งสีผนังจากข้างนอกเป็นสีขาวห้องนี้ก็จะเป็น
ครับ อ่าฮะ อ๋ อสีเทา
เทาใช่ค่ะแต่ก็ยังคงความญี่ปุ่นอยู่นะคะก็คือจะมีไม้ที่เป็นเนี่ยตรง
ครับ
bay window ต่าง
ผู้ชายทุกคนเดี๋ยวนี้ต้องมีแล้วนะครับก็คือโซนสตรีมเมอร์โซนเกมเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็สามารถเลือกไม้โทนเข้มขึ้นมาได้ใช่ไหมครับจริงๆในการออกแบบแล้วเนี่ยเราจะมีแคตตาล็อกลามิเนตมีแคตตาล็อกไม้อะไรต่างๆให้เลือกเลยใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะซึ่งเราอ่ะก็จะคัดเลือกมาให้ลูกค้าและระดับหนึ่ง
อ๋อโอเค <laughs> คือสมมติลามิเนตมีไม้อยู่พันลาย
ใช่
แล้วลูกค้าจะไปเลือกพันลายนะลูกค้าลายตาเราก็จะเลือกให้ประมาณแบบเช่น5ลาย10ลายก็ว่าไป
ใช่ ใช่ค่ะประมาณ3ลายแล้วก็ลูกค้ามาเลือกทีว่าชอบแบบไหนที่มากที่สุด
อ๋อ จะสังเกตเห็นว่าบ้านหลังนี้เหมือนจะเป็น built-in ที่เชื่อมกันเนาะผู้รับเหมาก็จะเก่งในการเชื่อม
ใช่ค่ะ
built-in เข้าหากันนะครับ
ก็คือจะเป็น bay window แล้วก็ลิงก์ขึ้นมาเป็นโต๊ะ
ไหลเข้ามา อ๋อไหลขึ้นมา built-in ก็ไหลขึ้นมา เจอกับอะไร
cabinet ค่ะ เป็นตู้เก็บของเป็น shelf อันนี้น้องเขาก็วางเป็นโมเดลไว้แล้ว
ครับ เพิ่งเริ่มเข้าอยู่ของยังไม่เยอะแต่เชื่อว่าหลังจากนี้ของเยอะแน่นอนนะครับหมุนมาอีกด้านหนึ่งครับจะสังเกตเห็นว่าเหมือนเตียงจะเป็นที่เดียวกันนะ
ใช่ ใช่แบบเดียวกันเลย
แต่แค่เปลี่ยนสีเนาะก็สามารถคุมโทนไอ้คำว่าคุมโทนก็คือใช้ไม้เหมือนกันได้เหมือนสไตล์มินิมอลข้างนอกแล้วก็เพิ่มสีเข้าไป
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนสีผนังได้หรือว่าเปลี่ยนสีเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับเราชอบหินนะผู้ชายเราชอบอะไรที่มันบึกบึนนะบึกบึนนะทำไงดีน้องเฟิร์น
นี่เลยค่ะ แล้วก็มาติดเป็นลามิเนตตรงนี้ค่ะลายหินค่ะ
นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครฟุ่มเฟือยถึงขนาดจะต้องแบบเลือกใช้หินอ่อนจริง Black Marble จากอิตาลีอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าฟังก์ชันตรงนี้ใช้ลามิเนตพอประหยัดกว่าด้วยซึ่งเจ้าตัวหินอ่อนเนี่ยจะเป็นตัว
ใช่
break space อีกแล้วนะครับเพราะว่าดีไซน์หัวเตียงเราทำมาเป็นยังไงลูก
ใช่ ก็คือจะเป็นวางเป็นระแนงไม้ค่ะ ซึ่งข้างนอกเนี่ยเราก็มีระแนงไม้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสีอ่อนพอมาในห้องเนี้ยเราอยากให้มันเข้มขึ้นเราก็เลยวางเป็นระแนงไม้สีเข้มขึ้นมาค่ะ
ครับ
โดยการจะมีเบรกด้วยหินตัวนี้เพื่อแบ่งโซนเข้ามาอีกโซนหนึ่งซึ่งจะเป็นโซน
แต่งตัวแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วถ้ารู้สึกว่าสีดำมันมืดๆทึมๆไปก็ปรึกษาดีไซเนอร์ดีไซเนอร์ก็จะบอกว่าโอเคเลือกใช้หน้าบานเป็นกระจกก็ได้นะครับก็เผื่อเวลาที่เพิ่มให้ห้องมันดูสว่างด้วยก็จะได้เป็นมุมแต่งตัวขึ้นมานะครับ1โซนนี่นะครับส่องกระจกได้โซนต่อมาเลยนะครับห้องน้ำเนี่ยพาไปดูกันเจาะลึกทุกมุมเลยวันนี้เฮ้ยห้องนี้มันคล้ายๆกับห้องของแม่แจง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันเหมือนกันยังไงนะน้องเฟิร์น
กระเบื้องสีขาวเหมือนกันแต่
อ๋อกระเบื้องตัวเดิม
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ว่ามันจะต่างกันที่ยาแนวค่ะ
อ๋อ
ด้วยความที่ห้องนี้เรามา mood dark แล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยต้องมาใช้ยาแนวสีดำเพื่อให้เข้ากับโซนข้างนอกด้วยค่ะ
ก็จะเป็นกิมมิคเป็นลูกเล่นได้นะครับก็จะเน้นเป็นเหมือนว่าลิงก์สีดำเข้ามาหน่อยนึงแต่ทำยังไงให้เพราะว่าต้องยอมรับว่าห้องน้ำห้องนี้ของลูกชายจะเล็กกว่าห้องน้ำของห้องคุณแจง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหม นะครับ
แล้วก็เลยต้องมีนี่ด้วยเป็นเซ็กซี่เซ็กซี่อาบน้ำไปด้วย
มี glass house หน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
จะได้รู้สึกว่าห้องมันจะได้รู้สึกสว่างสะอาดตลอดเวลาด้านหลังของบ้านตรงนี้จะเป็นอะไรลูก
ใช่ คือตรงนี้ก็คือเป็นสวนธรรมดาไม่มีใครมาใช้งานด้านนี้ค่ะ
ครับ อ๋อไม่ได้เห็นจากเพื่อนบ้านได้นะครับแล้วก็ไม่มีใครมาใช้งานได้เพราะว่าเอาจริงๆตรงนี้มันอาจจะมองเห็นแบบลำไรลำไรแต่ถ้ากลางคืนมันมืดหมดแล้วเราเปิดไฟห้องน้ำมันจะเห็นส่วนโค้งส่วนว้าวเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่ก็ได้มาเป็นโซนห้องน้ำที่สวยงามซึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคมีพูดอีกอย่างหนึ่งนี่เผื่อฝากเป็นไอเดีย กระเบื้องพื้น ก็เป็นเหมือนกระเบื้องผนังของห้องนู้นใช้องค์ประกอบของกระเบื้องเนี่ยไหลเชื่อมกันได้ไม่จะต้องแบบห้องน้ำมีห้องน้ำอีก
เหมือนกัน
2-3 ห้องจะต้องไปเลือกดีไซน์คนละอย่างอะไรเงี้ยก็ปรึกษาดีไซเนอร์ได้เดี๋ยวหากิมมิคให้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดจบสรุปกันข้างนอกครับชนมือหน่อยครับโอ้โห วันนี้นะครับเห็นอีกหนึ่งผลงานของน้องเฟิร์นนะเอ๊ะเราเคยถ่ายกันบ้างแล้วเนาะ
เคยแล้ว
เออใช่ใช่ใช่อ่ะอ๋อใช่เป็นตรงนั้นจะเป็นในลักษณะของเขาเรียกว่าไงออฟฟิศ
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงว่าพี่จำสไตล์น้องเฟิร์นได้เรามาสรุปกับน้องเฟิร์นอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าจริง ๆ ความยากของบ้านหลังเนี้ยมันอยู่ที่อะไรนะ ต่าง gen ไหม
ใช่ค่ะ
generation พ่อแม่ผู้สูงอายุผู้ใหญ่อยู่กับลูก มันเป็นปัญหาของการออกแบบในยุคนี้สมัยนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะแบบบางทีคุณแม่ก็จะชอบเฟอร์นิเจอร์อีกแบบหนึ่งคุณลูกก็จะชอบเฟอร์นิเจอร์อีกแบบหนึ่งเราต้องหาตัวกลาง
ครับ
ก็คืออาจจะเป็น material อาจจะเป็นไม้ต่างๆ สีไม้แล้วอาจจะมีตัวกลางเป็นสีหนึ่งส่วนอย่างคุณลูกที่นี่อยากได้ห้อง dark ๆเราก็เลือก Pantone แหละเป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อย คุณแม่เนี่ยชอบสีสว่างเราก็เลือกเป็นสีสว่างขึ้นมาหน่อย แต่เราก็ยังมีตัวกลางที่เป็นไม้อยู่
เป็นปัญหาของคนยุคนี้สมัยนี้เนาะเพราะว่าเราพยายามจะดึงครอบครัวเราให้ใกล้ชิดกัน ผมหวังว่าบ้านหลังเนี้ยนะครับในภาพรวมทั้งหมดทั้งทุกโซนเนี่ยจะได้คำตอบสำหรับใครบางคนที่แบบเฮ้ยบ้านเราก็ทำแบบนี้ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยอย่างเช่น จุดที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นชั้นเดียวไปเลยเนาะไม่มีบันไดขึ้นไปชั้น 2 แล้ว ผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องขึ้นบันไดให้ปวดข้อเข่านะครับแล้วก็ถ้าบ้านเรามี space หน่อยเราก็ทำ space อะไรแบบนี้ได้ แต่ถ้ามีปัญหาต่าง gen ต่างสไตล์ คุยกันไม่ลงตัวลองปรึกษานักออกแบบได้นะครับ อยากหาดีไซเนอร์สวยๆ แบบนี้นะครับ เป็น Young Generation นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจ TheRoomMaker ได้นะครับครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องเฟิร์นมากนะครับ ที่ว่านี่มาให้ไอเดียกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังหน้าเจอกัน เพราะว่าจริงๆ น้องเฟิร์นดูหลายหลังเลยนะครับ ก็ให้กำลังใจน้องเฟิร์นนะครับ ใคร FC น้องเฟิร์นนะครับคอมเมนต์เลข 2 มาหน่อยนะครับ กด 2 มาหน่อยนะครับ พี่หินรอเราอยู่ครับไปครับ เป็นงานคนนี้เป็นงานเนี่ย นี่เราจำลอง
โอโคนามาโต
เราจะ
คือ
ทำไมคุณทำสำเนียงญี่ปุ่นชัดจัง
มันนั่งรู้สึกเหมือนบ้านญี่ปุ่นเลย
ใช่
เนาะคือ feeling แบบมินิมอลญี่ปุ่นเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเป็น feel แบบว่าฝนตกปล่อยๆนะแปะแปะแปะผมรู้สึกอยากจะชักดาบซามูไรออกมา
ต้องบอกนะครับว่าใครที่มองหาไอเดียนะครับ เรียกรวมตัว Avenger Assemble
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านรวมมิตรเมื่อก่อนประมาณ 2 ปีที่แล้วเราทำบ้านให้คุณณก่อน
ครับครับเป็นบ้านสีดำขึ้นภาพมาแล้ว
ถูกอกถูกใจกัน
ครับ
รามมาถึงบ้านแม่แล้วแม่ก็นี่สร้างเรือนนี้ออกมาให้น้ามาอยู่ด้วยกันนะครับน้าแจงกับจ๊อบครอบครัวอบอุ่นแม่ก็ renovate ครัวเป็นพื้นที่ปาร์ตี้กันครับ
ผมพูดในมุมนี้ได้ไหมเมื่อกี้แอบไปเจาะแจ๊กับเจ้าของบ้านมาแล้วก็ได้บางข้อมูลมาต้องบอกว่าบางทีเจ้าของบ้านชอบพูดมาว่ามันดูคุยกันแล้วเข้าใจง่ายเพิ่มได้ลดได้ปรับได้เข้าใจสไตล์นะครับแล้วก็มันโดนฉาบด้วยวิชาชีพว่าเป็นนักออกแบบอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบของงานออกแบบไปช่วยส่งเสริมให้บ้านออกมามีความสุขเนาะ
นี่พอทำถูกอกถูกใจกันแม่ก็ให้รามไปต่อ renovate ห้องนอน
เดี๋ยวหลังนี่หลังเบลเลอร์นี่เดี๋ยวทำอีก
เดี๋ยวเฟิร์นกำลังออกแบบทำตรงนั้นอยู่ก็คือ
เดี๋ยวกลับมาอีกเดี๋ยวกลับ
ต้องบอกว่าเวลาถ้าเกิดเราทำให้เขาดีอ่ะ
ครับ
เขาก็ยินดีที่จะให้เราร่อลวงต่อไป
จำบ้านคิวเทได้ไหมที่ว่าแบบหลายๆคนก็ชอบพิมพ์กันมาว่าเอ้ยทำไมเจ้าเก่าแบบเสียดายแทนที่จะได้ port ดีๆจริงๆอันนี้มันเป็นมาตรฐานปกติของนักออกแบบนะ
ไม่เป็นองค์ประกอบไว้ฟังคือต้องบอกว่าบางหลังเนี่ยเราออกแบบดีผู้รับเหมาไม่ดีไม่ก็ยาก
fail เหมือนกัน
มันก็สร้างไม่จบถ้ามันเจอเจ้าของบ้านคุยรู้เรื่องผู้ออกแบบทำโอเคคุยรู้เรื่องผู้รับเหมารู้เรื่องคือแต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองให้มันโอเคอ่ะ
ครับ
บ้านมันก็เสร็จได้ไม่ยาก
พา Hometour กันฉ่ำๆเนาะว่าเดินดูทั้งเห็นดีไซเนอร์ทั้งน้องแป้งทั้งน้องเฟิร์นทั้งน้องหินนะครับคนนี้ไม่เคยอยู่นิ่งเลย
จุกจุกจุก
ก็ฝากเป็นกำลังใจคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนเราก็มีบ้านหลังหน้าอีกปีนี้เราสัญญากันว่าเราจะพยายามมา Hometour บ้านให้เพื่อนๆอย่างต่ำเลยเดือนละหลัง
เพราะปีนี้ฟังขยันแน่นอน
ขยัน
ลูกกำลังจะเข้าโรงเรียน
ขยันทุกปีแต่บ้านมันไม่เสร็จไงอะไรอย่างนี้ก็
ไม่ใช่ลูกจะเข้าโรงเรียนนะไม่เกี่ยวนะ
ใช่อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชาว TheRoomMaker ด้วยนะครับแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงบ้านหลังนี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ Roommaker ทุกคนนะครับขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ